ใครจะชิงใครจะชังมันก็เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราช่างเขาอะไร จริงนะ อันนี้เรื่องจริงเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจเรื่องวุ้นวุ้นของตุ๊กค่ะ มาทำในสิ่งที่เราถนัดดีกว่านะ ดรามงดราม่าก็อย่าให้มันเยอะ เอาพอดีพอดีจ้า พอกรุบกริบ ชีวิตมีสีสัน เอ๊ะ พี่ตุ๊กทำอะไรเนี่ย คนไปคนมาอยู่เนี่ย ไข่ดาวจ้ะ ไข่ดาว ก็อย่างที่บอก เรียนกับพี่ตุ๊กอยู่กับพี่ตุ๊กอะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะค่ะ ขอให้มีอุปกรณ์เครื่องครัวก็พอเห็นไหม จานชามเหมือนไม่เหมือนไม่เป็นไร ไซส์แบบไหนก็ช่าง เพียงแต่ว่าเวลาที่เราตักวุ้นน่ะ ตักให้เท่ากันนะคะ แล้วเราก็มาทำ ที่เห็นกระดำกระด่างนั้น มันคืออะไร มันเป็นยังไง อะทำยังไง <laughs> ไปมั่วแล้วไปมั่วแล้ว มันคือเนื้อมะพร้าวค่ะ พี่ตุ๊กก็ตักมาหนึ่งกระบวย แล้วก็ใส่เป็นไข่แดง ตัวนี้จะมีแม่พิมพ์อย่างเดียว คือแม่พิมพ์ไข่แดงเท่านั้นค่ะ นอกนั้นไม่ได้มีอะไรเลย จานที่ทานข้าวบ้านเรานี่แหละ ล้างให้สะอาดดับคาวด้วย มันก็จะทำได้แล้ว เห็นไหมคะ พี่ตุ๊กมาทำงานนี้ พี่ตุ๊กก็ดีใจ มาอยู่ในโลกโซเชียล พี่ตุ๊กก็ดีใจ แต่ก่อนก็โอ๊ยทำใจไม่ได้ นู่นนี่นั่น โอ๊ย คนนู้นไม่ชอบคนนี้ ชอบแต่ว่าขอเปลี่ยนนู่นนี่นั่น บอกช่างมัน กาลเวลาจะทำให้เราดีขึ้น เวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดนะ ทุกคนได้เท่ากัน เพียงแต่ว่าคุณใช้ไปกับอะไร ใช้ไปกับความสุขมากกว่าความทุกข์หรือเปล่า นะ เราอยู่บนโลกเนี้ย อยู่ประเดี๋ยวประดาว เดี๋ยวเราก็ไปแล้ว อย่าไปเครียดมันเลยค่ะ เป็นไง เห็นวิธีการลงสีไข่ดาวของพี่ตุ๊กแล้ว อย่านะคะ อย่า อย่าดราม่าอีกนะ อันนี้ก็เป็นภูกันที่เอาไว้ใช้สำหรับวุ้นอย่างเดียวค่ะ ล้างสะอาดทุกครั้ง เวลาทำเราก็จะทำแบบนี้ทุกครั้ง ถุงมงถุงมือเหรอ ไม่ได้โดนวุ้น ไม่ได้โดนของกิน เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องใส่ถุงมือก็ได้ค่ะ เอาพอดีพอดีนะจ๊ะ พอกรุบกรุบเนาะ เรียบร้อยแล้วครับ ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน